นี่ก็เรามาประกอบ LS กันนะครับ นี้ยืด 1.35 ก้านคอนฟอร์ด เกียร์ 12 สปริงคลัตช์พี่เสร็จของที่ไหนครับพี่นะ เกียร์สปริงคลัตช์ที่ไหนครับ
มือสี่แล้วเนี่ย
มือสอง
มือสามนี่มือสาม
ใช่เหรอ
ถ้ามือหนึ่งมันมากระด้างหรือว่า แข็งไปอ๋อ
นานแล้วเนี่ยที่ไม่ได้ล้างรถ เช็ดรถไอ้แอมเวย์แหละเชื่อ โหนี่เบิกศูนย์ฮอนด้ามาปะเนี่ย โอ้ รอแห้งให้เช็ด เหมือนเด็กเหอหมอยยังไงไม่รู้
คือมันสองวินเทจ
ย้อนมากี่ปีวะเนี่ยไอ้เฮีย แผ่นหล่อมากพวกแบ่งมาให้ใช้ เหลือเชื่อ เมื่อก่อนไม่กี่บาท78เดี๋ยวนี้11,000กูจะหลุด เหมยแบริ่งจัดให้คลิปเปอร์ ชุดสีแท้เช็ดแล้วเป็นไงครับ ดูอมตะ อมตะครับ
ยิ่งเช็ดยิ่งเงา
แม่อมตะได้ไงครับยัดมา28,000แหยดแปด เหลือเชื่อไม่น่ามันจะขึ้นขนาดนี้ ชุดสีแท้ทั้งคันนะครับ ถังกิ๊บกิ๊บ เหลือเชื่อ เพิ่งออกจากศูนย์ฮอนด้าเลยอ่ะดูอ่ะ เลี่ยมเลยอ่ะ ดูดิ
ยิ่งเช็ดยิ่งเงา
โอ้ เสร็จแล้วช่ำจัดเลยอะ แอมเวย์